สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NewsCorner มุมข่าวนี้จะเป็นในส่วนของการสรุปข่าวสารของทางสโมสรอาร์เซนอล และการพรีวิวในเกมที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในคืนวันเสาร์เวลา 23:30 น.เรามาเริ่มกันที่ข่าวสารนะครับถึงการเคลื่อนไหวของทางสโมสรอาร์เซนอลในการดึงนักเตะเข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยล่าสุดมีข่าวกับนักเตะอย่างฮูโก้เอเลติเก้นะครับของทางสโมสรไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่สามารถโชว์ผลงานในฤดูกาลนี้ได้ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมนะครับและเมื่อคืนที่ผ่านมาก็สามารถทำประตูในการบุกมานะครับแบ่ง1แต้มกับทางสเปอร์นะครับในศึกยูฟ่านะครับยูโรปาลีกโดยนักเตะอย่างฮูโก้เอเลติเก้นะครับสามารถสร้างผลงานให้กับทางแฟรงก์เฟิร์ตในฤดูกาลนี้นะครับลงสนามไปทั้งสิ้นทุกรายการ 41 นัดทำได้ 20 ประตูกับ 8 แอสซิสต์ก็นับได้ว่านะครับเป็นนักเตะที่เข้ามาแทนที่นักเตะอย่างอูมานะครับมามูที่ย้ายมาอยู่กับทางสโมสรนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้และช่วยต้นสังกัดนะครับอย่างไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในการแย่งชิงตัวในการเข้ามานะครับลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าก็นับว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะครับเพราะนักเตะเองก็มีรูปร่างที่ค่อนข้างจะสูงใหญ่นะครับและเป็นนักเตะที่มีอายุเพียงแค่ 22 ปีเท่านั้น โดยมีการประเมินว่านักเตะนะครับวัย 22 ปีทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้น่าจะมีในส่วนสนนค่าตัวที่ทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตน่าจะยินยอมในการปล่อยตัวอยู่ที่ประมาณ 50 นะครับถึง 55 ล้านปอนด์ก็นับว่าอยู่ใน budget ที่ทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับสนใจนักเตะอย่าง ฮูโก้นะครับเอลิติเก้จริงก็น่าจะเพียงพอนะครับในการดึงตัวเข้ามานะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์แต่อาจจะต้องมีนะครับการแย่งชิงกับทางสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปนะครับที่ต่างก็ให้ความสนใจในการคว้าตัวนักเตะรายนี้โดยมีทางสโมสรนะครับเพื่อนร่วมเมืองอย่างสโมสรเชลซีนะครับที่ก็ให้ความสนใจกับนักเตะรายนี้อยู่ด้วยนะครับ เราก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าทางสโมสรอาร์เซนอลจะจริงจังในดีลนักเตะนะครับอย่างฮูโก้นะครับอาริติเก้ขนาดไหนนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเองก็มีตัวเลือกนะครับค่อนข้างจะเยอะในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์นะครับโยเคเรสนะครับหรือแม้แต่เบนจามินเซตโก้นะครับก็ต่างก็อยู่ในส่วนของเป้าหมายที่ทางอาร์เซนอลนะครับต้องการตัวเช่นกัน ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของนักเตะอย่างดีนฮุยเซนนะครับที่ปัจจุบันนี้นะครับก็ค้าแข้งอยู่กับทางสโมสรบอร์นมัธนะครับและก็สามารถสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับนับตั้งแต่ย้ายมาจากสโมสรยูเวนตุสนะครับด้วยค่าตัวเพียงแค่ 15 ล้านปอนด์เท่านั้น โดยนักเตะรายนี้นะครับลงสนามช่วยต้นสังกัดนะครับอย่างบอร์นมัธไปทั้งสิ้นนะครับทุกรายการ 29 นัดในฤดูกาลนี้นะครับทำได้ 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์โดยทางนักเตะอย่างดีนฮุยเซนนะครับในฤดูกาลนี้ก็ยังพอมีลุ้นนะครับที่จะช่วยต้นสังกัดอย่างบอร์นมัธนะครับ ในการลุ้นพื้นที่ยุโรปได้นะครับโดยมีการคาดการณ์นะครับว่าค่าตัวของทางดีนฮุยเซนนะครับที่จะสามารถย้ายทีมได้ในส่วนของค่าฉีกสัญญานะครับที่มีการเซ็นไว้ตอนที่นักเตะนะครับย้ายมาอยู่กับทาง บอร์นมัธนะครับจากสโมสรยูเวนตุสนะครับจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ 50 ล้านปอนด์ก็ถือว่าเป็นค่าตัวของนักเตะ ที่ได้รับความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่นะครับในยุโรปและแม้แต่สโมสรในพรีเมียร์ลีกเอง โดยมีข่าวเชื่อมโยงว่าทางเรอัลมาดริดนะครับก็ให้ความสนใจในการส่งแมวมองนะครับมาตามฟอร์มของนักเตะรายนี้ และสโมสรในศึกนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเองนะครับก็มีความสนใจในตัวของดีน ฮุยเซ่นค่อนข้างจะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเชลซีสเปอร์นะครับและก็สโมสรอาร์เซนอลนะครับที่ทางผู้อำนวยการคนใหม่นะครับอย่างอันเดียนะครับเบอร์ต้าก็ให้ความสนใจนักเตะรายนี้นะครับและมองว่าเป็นอนาคตของสโมสรอาร์เซนอลนะครับถ้าเกิดว่าสามารถเซ็นนักเตะรายนี้ได้ ถัดมานะครับจะเป็นการพรีวิวเกมที่ทางสโมสรอาร์เซนอลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้นะครับเวลา 23:30 น.เรามาดูที่สถิติเจ้าบ้าน 5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 3 เสมอ 2 ทีมเยือนนะครับอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับ5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 1 แพ้ 2 แล้วก็เสมอไป 2 นะครับอันดับตารางคะแนนปัจจุบันนะครับอาร์เซนอลรั้งอยู่ที่อันดับ 2 ของตาราง ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับรั้งอยู่ที่อันดับที่ 12 ของตาราง อัตราการทำประตูแต่ละนัดนะครับอาร์เซนอลอยู่ที่ 1.8 ประตูต่อนัดส่วนเบรนท์ฟอร์ดอยู่ที่ 1.6 ประตูต่อนัด ค่าสถิตินะครับการเสียประตูนะครับอาร์เซนอลอยู่ที่ 0.8 ประตูต่อนัดส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ 1.5 ประตูต่อนัด ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของการดูสถิติ 5 นัดหลังสุดที่พบกันนะครับเป็นทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับที่สามารถสร้างผลงานได้ดีกว่าค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเมื่อ 5 นัดที่ผ่านมานะครับชนะได้ไปถึง 4 นัด แล้วก็เสมอเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับโดยในเกมนัดนี้นะครับคาดการณ์ว่าเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับน่าจะชนะทางเบรนท์ฟอร์ดไปได้นะครับอย่างน้อยนะครับ2-0 ก็จบลงไปแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลและการพรีวิวนะครับในเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดรบกวนทุกท่านนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ